你好 สวัสดีค่ะเด็กๆ เหล่าชื่อขวัญนะคะ ในคลิปนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหัวข้อเรื่อง 数数手指 แปลว่า นับนิ้วมือ เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง มาเริ่มกันเลยค่ะ 一 หนึ่ง 一 หนึ่ง 二 สอง 二 สอง 三 สาม 三 สาม 四 สี่ 四 สี่ 五 ห้า 五 ห้า 六 หก 六 หก 七 เจ็ด 七 เจ็ด 八 แปด 八 แปด 九 เก้า 九 เก้า 十 10 十 10 จบไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับการออกเสียงตัวเลข1ถึง10เป็นภาษาจีน เด็กๆไปฝึกนับด้วยนะคะ ต่อไปเหล่าชื่อก็จะมีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้ฟังกัน เพลงจะช่วยให้เด็กๆสามารถจำตัวภาษาจีนได้มากยิ่งขึ้น ถ้าเด็กๆรู้สึกเบื่อว่าเด็กๆไม่ชอบนับตัวเลขภาษาจีน 一 1 2 3 3 เด็กๆก็สามารถฟังเพลงแล้วก็ร้องตามในเพลงได้เลยนะคะ ไปเริ่มเลย
มินมิน 一二三四五六七八九十，九十。一二三四五六七八九十，汉语数字，汉语数字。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 
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เพลงสนุกไหมคะ สำหรับสัปดาห์นี้เหล่าซือมีการบ้านให้เด็กๆ กลับไปฝึกนับเลข1ถึง10เป็นภาษาจีนนะคะ เช่น 一 หนึ่ง 二 สอง 三 สาม 四 สี่ 五 ห้า 六 หก 七 เจ็ด 八 แปด 九 เก้า 十 10อย่าลืมกลับไปฝึกกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า 再见。